อน แล้วก็ถ้ามาดามคิดว่ามาดาม มาดามหาทางออกได้จะให้ผมทำยังไง
อืม
แล้วค่อยติดต่อ ติดต่อเมียผมอีกทีเพราะว่าโทร ติดต่อผมคือตอนนี้ผมไม่มีโทรศัพท์คุณนาราเขาให้
ค่ะ
จะมีคนเอาโทรศัพท์ให้แค่ช่วงเช้ากับช่วงเย็น ผมรู้ครับถ้าผมออกไปผมโดน
เพราะว่าแต่ว่าไม่ได้โดนคดีนี้
แต่พอ ผมรู้ และก็ที่แน่ๆถ้าผมโดนหมายจับ ถ้าผมโดนหมายจับผมไม่ติดคุกหรอกครับ
ตายใช่ไหม
ผมไม่ติดคุกแน่นอน อันนี้ผมรู้
อ๋อ อืม หนูรู้สึกแย่อยู่
ถ้ามาดามถ้ามาดามเห็นสภาพ ตอนที่ผมเสียผมผมพาไปหาหมอไม่ได้เพราะผมรู้ถ้าผมไปหาหมอผมเอาชีวิตเมียผมผมไปเสี่ยงเอาชีวิตผมไปเสี่ยงอีก
น้อง
ผมต้องนอนนอนดูลูกผมตาย มันมันมันเจ็บปวดมากนะครับคุณมาดาม มันเจ็บปวดจริงๆ
อืม
เอาเป็นว่าผมผมผม มาดามติดต่อเมียผมว่ามาดามจะจะคิดหาทางยังไง
อืม หนูก็
ก่อนไหมครับ
หนูจะรับผิดชอบให้พี่เขาแบบไม่ไม่ต้องห่วงหรอกก็คือทุกทุกครั้งทุกทุกอย่างถ้าเขา คือหนูจะพูดยังไงกลัวหนูกลัวพี่ไม่เชื่อ
ผมผมไม่ได้ต้องผมไม่ได้ผมเป็นคนบ้านนอกครับผมเป็นคนบ้านนอกผมไม่ได้เป็นผมไม่ได้ผมไม่ได้เป็นคนที่อยู่ในเมืองผมชีวิตคนบ้านนอกมันไม่ได้มีอะไรมากมายผมแค่ผมแค่หวังว่าเมียผมจะแบบ
ไม่ไม่ค่ะ
สร้างเนื้อสร้างตัวได้เออมีมีอย่างน้อยๆเออมีทุนเปิดร้านขายของนะมีอะไรนิดๆหน่อยๆนะแบบเมียผมอยู่แล้วผมผมเมียผมไม่ต้องการที่จะมีเงินเมียผมขอแค่มีข้าวกินทุกวันเมียผมก็พอใจแล้วครับ
ค่ะ ค่ะหนูเข้าใจคุณ
แค่นั้น
เขาเขาเขาเป็นคนที่
แล้วผมและถ้า แล้วผมก็จะหมดห่วง แล้วผมจะหมดห่วงจริงๆ เพราะทุกวันนี้ผมมีกันเมื่อก่อนนี้ผมมีกันสามคนตอนนี้เหลือแค่สองคนในชีวิตผมขอให้คนหนึ่งรอดขอแค่คนเดียว ขอแค่นั้น
ไม่ เขาไปเขาไปเอา ดี เอ็น เอ แต่ไม่รู้เส้นผมใครก็น่าจะเป็นเส้นผม
อืม ผมคิดตอนที่เขาผมเอาขึ้นไป
ค่ะ
เขาใช้น้ำเกลือใช้ถึงขนาดน้ำเกลือเช็ดเลยนะครับ
นั่นน่ะดิ
เขาใช้น้ำเกลือใช้ถึงขนาดน้ำเกลือเช็ดเลยนะครับเขาใช้น้ำเกลือใช้ถึงขนาดน้ำเกลือเช็ดเลยนะครับ ทำความสะอาดหมดนะครับ
ค่ะ
เขาใช้น้ำเกลือใช้ถึงขนาดน้ำเกลือเช็ดเลยนะครับ
นั่นน่ะดิ
Så videreuddannelse er jo en, en ret unik øh, mulighed for at tage noget uddannelse samtidig med, at du har, har et job, eller øh, at tage noget uddannelse i løbet af en eventuel ledighedsperiode. Vi har uddannelser inden for, for ledelse, projektledelse, H R, øh, digital markedsføring, øh, salg, og så har vi også rigtig mange uddannelser inden for det finansielle og økonomiske område. Det skal du gøre, hvis du har, har lyst til og brug for at, at kompetenceudvikle dig, hvis du vil have noget ny viden inden for de områder, der nu interesserer dig, hvis du vil have netværk til andre, som arbejder med det samme som dig selv. Det er en meget fleksibel måde at tage en uddannelse på. Man kan læse både om dagen og om aftenen, og øh, så er man her hele dage. Det kan være to dage om ugen. På andre uddannelser er det en dag om ugen. Det er lidt forskelligt. Øh, men altså sådan, at man stadigvæk har mulighed for både at læse og også passe sit arbejde, familie og fritidsliv og hvad man ellers har øh, ved, ved siden af. Vi har rigtig mange studerende, som, som mangler kompetencer. Det kunne for eksempel være inden for salg eller inden for projektledelse. Og der er lige et fag, som passer præcis til det. Og så kan man tage det. Så får man et eksamensbevis på, at nu har man taget det her ene fag. Men alle vores fag er også en del, hvad skal man sige, af en større pakke, altså en uddannelse. Vi har egentlig også mange studerende, som godt kunne tænke sig at skifte jobretning, for, for at kunne søge de jobs, som jeg måske
มันผมต้องส่งของชิ้นนี้ไปให้ ฝาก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 คนไปให้ที่ ที่จรัญหรือว่าอะไรสักอย่างนี่แหละครับจรัญ อะไร วงวงนี่แหละครับ
แล้วแล้วแล้วเขาไว้ใจได้
ที่กรุงเทพครับ
ที่ไหนอะ
อ๋อ ไว้ใจครับเขาเขาบอกว่าให้ฝากเขาให้คนนี้ไม่มีคือ ผมไม่เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเล่าเรื่องของคุณนาราให้เผื่อว่าคุณอยากจะ รู้เรื่องของคุณนาราสักนิดนึง
เขาเล่า อยากรู้ค่ะ
คือ มั่นใจเถอะครับว่า แม้แต่ตัวผม ลูกน้องทุกคนของคุณนารา แค่คุณนาราบอก พูดไม่มีใครที่จะไม่ทำตามครับ
อืม
แค่คุณนาถ้าถ้าคุณนาราเอ่ยปากบอกว่า ให้ผมให้ผมตายผมก็ไม่ต้องคิดรอบสองเลยครับ เพราะผมมั่นใจว่าที่คุณนาราทำนั่นคือสิ่งที่ดีที่สุดแล้ว
อืม ค่ะ
ลูกน้องของคุณนาราทุกคนได้รับการได้รับการดูแลเหมือนพี่เหมือนน้องไม่ใช่แบบเหมือนเหมือนเหมือนลูกจ้าง คุณนาราก็มีบ้านบ้านสวนหลังนึงอยู่ที่ภาคเหนือ ลูกน้องทุกคน แม้แต่ ลูกหลานลูกที่ไม่ได้ทำงานกับเขาเขาส่งเรียนให้จบหมด
อืม
บ้านพังเขาก็มาซ่อมให้โดยที่เขาไม่ได้หักเงินขาดอะไรกับลูกน้องเลย เขาบอกว่าลูกน้องทุกคนคือครอบครัวเขาไม่มีลูกน้องเขาก็อยู่ไม่ได้ เพราะฉะนั้นลูกน้องทุกคนเชื่อใจได้ครับว่าจะไม่มีใครทำให้ทำครับ ทำคำ ฝืนคำสั่งของคุณนาราครับ
อืม ค่ะ
ผมถึง
เออ
ผมถึงต้องผมถึงส่งสามารถส่ง มือถือเครื่องหนึ่งไปที่ไปหาไปให้คนคนหนึ่งแล้วเป็นผู้หญิง
อืม แล้วแล้วคุณไม่เก็บ
ตอนคือเขา
ก๊อปปี้ไว้เหรอ
อ๋อมันมีก๊อปปี้อยู่สองที่ครับ
อ๋อค่ะค่ะ
และผมคิดว่าผมคงไม่จำเป็นแล้วที่จะต้องใช้
อืม เรา หนูหนูหนูก็คิดว่าหนูก็ทำดีที่สุดแล้วนะหนูไม่อยากให้ใครเจ็บตัว
ผม มา มาดามครับ
ค่ะ
ผม ผมขอผมขอฝากเมียผมด้วยนะครับ ผมขอฝากจริงๆครับ แล้วก็
ฝากฝากเอาแล้วคุณไม่เอา
คุณมา
เงินเก็บไปเหรอ
คุณคุณมาดามครับ
ค่ะ
ฝากบอก ฝากบอกลุงด้วยแล้วก็ขอให้ ขอให้มาดามและคนที่เกี่ยวข้อง ที่คิดว่าผมเลว ที่คิดว่าผมชั่ว ผมขออโหสิกรรมนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ขอขอให้ทุกคน ไม่ต้องสาปแช่งผม แค่นั้นผมก็พอใจแล้วครับ
มันไม่มีใคร เขาเขาคือเขาตอนนี้เขาไม่เขาไม่รู้ว่าว่าใครคือคนทำไง
ในคลิปในโทรศัพท์ผม ผมมั่นใจว่าสามารถช่วยลุงได้
ค่ะ
และถ้าและถ้าเป็นเหตุการณ์ปกติ ก็คงสามารถจับตกคนที่ทำจริงๆคนที่ทำจริงๆหรือรู้เห็นจริงๆได้ แต่ผมหมายถึงเหตุการณ์ปกตินะครับ
น้อง ค่ะ
แต่ถ้าเหตุการณ์แบบนี้คุณมันมาดามต้องรู้ว่ามันมันยากที่ที่ที่จะทำได้
ค่ะ
แต่ว่า
แต่
ในโทรศัพท์ลุง รอดครับ
ค่ะ
คุณพรผิด
ไม่แล้วคุณคุณไม่ได้คุณไม่เอาพี่ดาไปด้วยเหรอ คุณคุณ คือไอ้คนนี้คุณติด
ที่ที่ผมจะไปผมเอาเธอไปไม่ได้ครับ
เอาคุณจะพูดอย่างนั้นสิเหมือน
มาดามครับ
ทำไมแบบ
มาดาม
ฮะ
สามารถถามถามคุณทนายก็ได้ ใครก็ตามที่เข้ามายุ่งกับเรื่องแบบนี้ จบไม่สวยหรอกครับ มันออกไม่สวยจริงๆ
หนูว่า คุณคุณ
แต่ผมแค่ห่วงห่วงแค่คนเดียวผมตัดสินใจแล้วครับมาดาม ผมตัดสินใจแล้วผมไม่อยากผมไม่อยากผม และผมคิดว่า ผมควรจะชดใช้กรรมที่ผมทำ มันเป็น
คุณ
ทุกวันนี้ผมผมเหมือนตกนรกจริงๆครับผมเหมือนตกนรกผมผมอยู่แบบ ผม ผมต้องอยู่แบบหวาดกลัวอยู่แบบนี้ แล้ว ห่วงแค่อย่างเดียวที่ที่ผมมีห่วง ผมผมห่วงผมห่วงเมียผมแค่นั้น
คุณดา
ชีวิตผมผมไม่ห่วงผมรู้ว่าผมมันจะเป็นยังไง ผมผมไม่รู้ว่าผมจะเชื่อใจมาดามได้มากแค่ไหนแต่สุดท้ายณเวลานี้ผมต้องเชื่อใจครับผมต้อง ผมต้องเชื่อ เพราะเพราะคุณนาราเชื่อมาดามผมต้องเชื่อครับ
หนูไม่ไม่ เดี๋ยวเรา ไม่ต้องห่วงกันลูกหนูหนูงงมาเนี่ย คุณจะ แหม จริงเหรอเนี่ย